สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องวันนี้วันพุธเนาะ ออกมาเดินเล่นนะคะ พี่น้อง เช้าเช้าวันพุธขอพี่น้องมีความสุข พี่น้องในระดับตอนนี้นะคะ อยู่ที่1องศา อยู่ที่1องศาค่ะพี่น้อง เริ่มที่จะลดระดับแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ยายก็เดินค่ะ เดินเล่นนะคะ ไอ้ที่เขียวนี่คือต้นคริสต์มาสนะคะ พี่น้องเขาจะไม่เปลี่ยนสีนะคะ แต่อย่างอื่นนะเปลี่ยน นะคะ นี่คือ ถนนหน้าบ้านยายไทยๆนะคะ ช่วงเช้าๆ-1องศา ยายไทยๆก็ มาเดินเล่นคือเก่านะคะ พี่น้อง เดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ขณะนี้ทุกอย่างเริ่มจะจับเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ขยะทิ้งก่อน เริ่มที่จะจับเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ <laughs> เริ่มจะแข็งแล้วนะคะ1องศาเมื่อคืนนี้ ก็เริ่ม ถ้าลบบ่อยๆก็จะติดลบแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ พี่น้อง ตอนนี้รถยายไทยๆนะคะ เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ รถยายไทยๆก็เป็นน้ำแข็งแล้ว แมวพี่น้องเห็นไหมคะ เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ น้ำแข็งหมดเลยนะคะ นี่คือรถยายไทยๆที่จอดไว้เมื่อคืนนี้นะคะ คุณตาเอาไปทำงานเนาะ พอกลับมาก็มาอยู่แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มแข็งแล้ว เพราะมันตอนนี้แค่1องศานะพี่น้องนะ 1ก็เริ่ม0นะคะ ถ้าเขาหนาวจริงๆเขาก็จะเริ่มติด ทีนี้ก็ จะเริ่มเป็นน้ำแข็งนะคะ ส่วนยายไทยออกมาจักรยานยายไทยๆก็เป็นน้ำแข็งพี่น้องจ๋า ก็ช่วงเช้าๆเนาะ พอวันนี้วันพุธนะคะ ยายก็มีนัดกับคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะเดี๋ยวจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ วันนี้วันพุธคือมีนัดตรวจสมองนะคะ ที่เราเรียกกันว่าอุลตราซาวด์ ก็จะต้องไปตามนัดนะคะ พี่น้อง ยายก็ต้องไปตามนัด เพื่อตรวจ สมองนะคะว่า แก่แล้วเนาะ เวลาแก่ตัวมานะคะ พี่น้องทุกอย่างมันก็ต้อง พยายามที่จะเขาเรียกอะไรตรวจสุขภาพร่างกายนะคะ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกระยะเนาะ เพราะฉะนั้นยายก็จะไปตามที่คุณหมอบอกนะคะ ก่อนที่จะไปหาหมอก็ออกมาเดินเซิร์ฟๆก่อน เพื่อที่จะได้ใส่เสื้อผ้าถูกนะคะ ก็เหมือนเดิมที่ยายบอกคอยต้องใส่เสื้อผ้าให้เหมือนเดิม ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราไม่รู้ว่า เย็นไหมเวลาเราเดินไปหาคุณหมอนะคะ ก็ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะ พี่น้องวันพุธแล้วมีความสุขกันทุกคน สดใสสดใสนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะคะ อย่าลืมรักก็กด ไม่รักก็กดคือเก่านะคะ พี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยาย ThaiThai ในขณะนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะเวลาไปโรงพยาบาล เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สุขสวัสดีอายุวัณโณสุขังพลังทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ